ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับตอนนี้ ก็เป็นเรื่องของจุไลคุยกับท่านสองปู่ คือสำหรับพญายมจุไลเรียกว่าปู่เล็ก ท่านนายบัญชีจุไลเรียกว่าปู่ใหญ่ทราบตามนี้ไว้ด้วย ในเมื่อพญายมกับท่านปู่ใหญ่คือปู่เล็กกับปู่ใหญ่ ทั้งสองท่าน สอบสวนคนที่ไปเป็นเทวดาแล้ว ก็พักจากภารกิจ ก็บอกว่าตอนนี้เป็นเวลาพักจะคุยกับหลาน งานต่างๆเจ้าหน้าที่ก็ทำคนที่รออยู่ให้เข้ากลุ่มตามเดิม อันดับแรกจุไลก็ถามท่านปู่ว่าท่านปู่เล็กเจ้าคะ คนที่ตายทุกคน ต้องผ่านสำนักของท่านปู่หรือเปล่า ท่านปู่บอกไม่จำเป็นทุกคนลูก เจ้าคะ คนที่ตายทุกคน ต้องผ่านสำนักของท่านปู่หรือเปล่า ท่านปู่บอกไม่จำเป็นทุกคนลูก คนที่ตายถ้าเขานึกถึงบุญในเวลานั้น ถึงแม้ว่าเขาจะมีบาปมาก แต่บาปจะไม่หนักที่สุดคือไม่ใช่อนันตริยกรรมเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระสงฆ์ให้แตกกัน หรือว่าทำลาย หรือหรือว่าทำร้ายพระเจ้าให้ห่อพระโลหิตเป็นต้น คนบาปประเภทนี้แล้วก็ไม่ต้องผ่านสำนักของลุงเหมือนกัน เขาลงนรกทันทีทันใด แต่คนที่ไม่มีบาปถึงอย่างนี้บาปก็มีบุญก็มีที่เรียกความ ชั่วก็มีความดีก็ปรากฏ อย่างนี้เขาจะก็ต้องผ่านสำนักของลุงต้องสอบสวนกันก่อน อย่างคนเมื่อสักครู่นี้แต่ความจริงเขาทำบาปมาก เวลาที่ทำบุญเขาทำน้อย แต่เวลาจะตายจริงจิตเขาก็มั่วไม่นึกถึงบุญไม่นึกถึงบาป ไม่นึกถึงแต่ทุกขเวทนาอย่างเดียว ฉะนั้นเจ้าหน้าที่จึงต้องนำมาสอบสวน ถ้าจิตเขานึกถึงบุญเขาจะลงนรกทันทีไม่ต้องผ่านสำนักลุง ไม่สำนักไม่ผ่านปู่นะ ถ้าหากว่าเขานึกถึงบุญไม่ได้อย่างเดียว อย่างเขานึกถึงว่าเราเคยเลี้ยงสุนัข เราเลี้ยงสุนัขด้วยความเมตตาปราณีแล้วนึกถึงสุนัขที่เขาเลี้ยงก็แล้วกันเท่านี้เขาจะไปสวรรค์ทันที ไปรับผลตามอารมณ์ที่คิดก่อน แต่นี่เขาไม่ไม่ได้นึกก็ต้องสอบสวนกัน จุไลก็ถามว่าทำไมท่านปู่เล็ก จึงนี้อคติ บาปเขาทำมากแต่บุญเขาทำน้อยทำไมให้ไปสวรรค์ก่อน ท่านปู่ก็บอกว่าเขานึกถึงบุญได้ก่อนนี่ ถ้าเขานึกถึงบุญได้ก่อนถ้าเขานึกถึงบาปถ้าเขานึกถึงบาปได้ก่อนเขาต้องไปตรงนรก ตอนนี้บาปเขานึกไม่ออกเขานึกได้แต่บุญบุญใหญ่เขานึกไม่ได้นึกแต่บุญเล็กคือให้ทานกับสุนัขเลี้ยงสุนัขไว้ด้วยความเมตตา แต่ว่าในเมื่อเขาออกไปจากบริเวณนี้แล้วบุญทุกอย่างจะเข้ามารวมตัวเขาอย่างที่หลานเห็นแล้ว จุไรก็กราบท่านปู่เล็กก็กราบท่านปู่ใหญ่บอกว่าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ก็ถือว่าอารมณ์แรกอารมณ์อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็ตามที่เกาะก่อนตาย เมื่อจิตใจออกจากร่างก็จะไปตามกำลังของอารมณ์นั้นถ้าจิตใจนึกถึงอารมณ์ชั่วก็ไปอบายภูมิ ไปถึงถึงถึงนึกถึงอารมณ์ดีก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้น ลุงก็ท่านปู่ก็บอกเออถูกแล้ว ต่อไปจุไรก็ถามว่าท่านปู่เจ้าคะ หนูน่าสงสัยนิลานนิทานของท่านปู่ที่วัดท่าซุง ท่านปู่ที่วัดท่าซุงท่านเล่านิทานได้บอกว่าท่านไปเจอโลกดำโลกหลุมดำหรือว่าดาวหลุมดำดาวหลุมดำนี่มีจริงๆไหมเจ้าคะ ท่านปู่เล็กกับปู่ใหญ่ก็หันมาถามว่าหลานคิดว่าปู่ของเจ้าน่ะเขาจะโกหกอย่างนั้นหรือ จุไลก็บอกว่าท่านบอกว่าเป็นนิทานถือว่าโกหกไม่ได้ นิทานจะเป็นของมีจริงก็ได้ไม่มีจริงก็ได้แต่หนูสงสัยว่าอาจจะเป็นของมีจริงก็ได้ ท่านปู่ทั้งสองก็ยอมรับว่าเรื่องดาวหลุมดำนี่มีจริง จุไลก็ถามว่าดาวหลุมดำอยู่ที่ไหนเจ้าคะ ท่านปู่ทั้งสองก็บอกว่าเธอขึ้นมาเนี่ยเวลานี้นั่งอยู่สูงกว่าเราดาวหลุมดำ อยากจะดูไหมล่ะ จุไลก็บอกว่าอยากจะดู ท่านก็บอกว่าดูตามนิ้วมือที่ปู่ชี้ไป ท่านปู่เล็กก็ชี้นิ้วมือไป เธอก็เห็นตามความเป็นจริงว่าโดยกำลังความเป็นทิพย์ของปู่ ส่งผลให้เธอเห็นจักรวาลทั้งหมดในอากาศ มันลอยอยู่เป็นระยะเป็นลูกๆมันก็ลูกผลส้มอยู่เกลื่อนกลาดไปหมดเต็มไปหมด คำว่าเต็มนี้ไม่ใช่หมายความว่าเบียดกัน ท่านปู่ก็ชี้ว่า ผลส้มลูกเล็กจิ้วที่หลานเห็นลึกลงไปนั่นแหละ ลึกสุดตามนิ้วมือของปู่ มันเป็นลูกมนุษย์ที่หลานอยู่ แต่ความจริงหลานขึ้นมาเนี่ยผ่านจักรวาลทั้งหมดแต่ว่าไม่ได้สังเกตว่าขึ้นมาเร็ว อาศัยความเป็นทิพย์จึงไม่สนใจวัตถุมันใช่ไหม จุไลก็ตอบว่าใช่เจ้าค่ะ จุไลก็พิจารณาบอกจักเธอก็ถามปู่ว่าจักรวาลต่างๆที่มองเห็นเนี่ย ความจริงมันไกลจากถิ่นที่เป็นทิพย์ลงไปมาก ท่านปู่ก็ยอมรับ เธอก็บอกว่าทั้งทั้งที่จักรวาลมีมากขนาดนี้ยังเล็กกว่าสวรรค์ชั้นจาตุมาราชที่นั่งอยู่นี่มากท่านท่านก็บอกว่าใช่ ในดินแดนที่จักรวาลทั้งหมดลอยในอากาศทั้งหมดนั่นแหละ ที่มีอยู่ทั้งหมดจะมาเทียบกับสวรรค์ชั้นจาตุมราชก็เทียบไม่ได้สวรรค์ชั้นจาตุมราชกว้างขวางใหญ่โตมากกว่าเยอะแยะ ท่านปู่ก็บอกว่าหนูเห็นลูกฝนส้มที่มันลอยอยู่เหนือมนุษย์โลกไหมความจริงต้องผ่านไปหลายสิบชั้น ท่านเธอก็บอกว่าเห็นท่านก็เลยบอกว่าผลส้มที่เยื้องทางด้านทิศตะวันตกนิดหน่อย ที่โตกว่าโลกมนุษย์นิดหน่อยนั่นคือดาวพระจันทร์ และที่เลยออกมานิดหนึ่งตรงขึ้นมานี่เป็นดาวอังคาร เยื้องไปทางทิศตะวันตกมากหน่อยไกลสุดโน้นดาวใหญ่นั่นคือดาวพระศุกร์ แต่เยื้องขึ้นมาทางด้านขวามือนี่นิดหน่อยก็ไม่ไกลนักที่ใหญ่โตมากตอนดาวพฤหัส กรงว่าเมื่อท่านชี้ดวงดาวให้ดูโลกมนุษย์นี่เล็กนิดเดียว ท่านจุไลก็ถามว่าดาวดำนะเจ้าค่ะ ดาวหลุมดำอยู่ที่ไหนท่านก็บอกว่าต้องถอยหลังขึ้นมาหลาน ถอยขึ้นมาสูงขอบจักรวาล คำว่าขอบจักรวาลก็หมายว่าจักรวาลจักรวาลของอากาศ ริมจักรวาลของอากาศที่ลงมาจากสวรรค์จะปะทะจุดนั้นก่อนถึงก่อนเป็นจุดสูงสุด ดาวหลุมดำนี่จะอยู่ในเขตนั้นท่านก็ชี้ให้ดู จะเห็นเบื้องล่างดำแต่เบื้องข้างบนเขียวขจีเป็นป่าทึบ แล้วก็มีมีทะเลมีมหาสมุทรแต่เห็นไม่โตนักเพราะอยู่ไกลกัน เธอก็แล้วท่านลุงก็ท่านปู่ก็ชี้ดูด้านด้านโน้นด้านด้านทิศตะวันออก จะมีดาวดวงใหญ่ๆอีกสองดวงเรียงกันไปจะไม่อยู่กันไม่ไกลไม่ไกลนัก ห่างจากมนุษย์โลกประมาณดาวพระศุกร์ ระหว่างดาวมนุษย์กับดาวพระศุกร์เนี่ยดาวทั้งสองดวงห่างไปจุดระยะระยะเท่านั้น ห่างไปดวงละเท่านั้น แต่ว่าสองดวงนั้นก็ใหญ่มากใหญ่โตมโหฬารมาก ถ้ามีบริเวณความกว้างก็ใกล้ๆกับ ดาวหลุมดำแต่ว่าดาวหลุมดำมีสภาพแตกต่างจากเขา นั่นก็คือว่าตรงกลางมันเหมือนเหมือนกับส้มผ่าตัดครึ่ง แล้วเหมือนกับกระทะคว่ำกลางเป็นโพรงข้างบนเป็นพื้นพิภพ <coughs> ด้านบนเป็นพื้นพิภพเป็นที่อยู่ของคนมีแผ่นดินมีความหนาของแผ่นดินหลายโยชน์ เฉพาะด้านล่างเป็นหลุม ก็มองลงไปชัดก็ปรากฏว่ามีดวงดาวต่างๆที่ลอยเข้ามาใกล้ ก็ไหลเข้าไปในท้องของดาวดาวถุงดำท่านลุงก็ชี้ให้ดูดาวที่ไหลออก ดาวที่เข้าไปก่อนไหลออกดาวที่ไปทีหลังไหลเข้า ดาวที่ดาวที่เข้าไปก็เห็นสภาพการไหลวนความจริงนั่งดูตรงนั้นไม่ต้องเข้ามาที่ดาว แต่จุไลก็ถามว่าดาวหลุมดำจริงๆเป็นสิ่งที่มีคุณและสิ่งที่มีโทษ แต่ก็ตอบว่าขึ้นชื่อว่าดาว เป็นพื้นพิภพ หรือเป็นโลกโลกหนึ่ง ก็จะเรียกว่าโลกตัดโลกส้มตัดก็ได้ หรือโลกสมโอตัดครึ่งก็ได้ มันเป็นโลกที่แตกต่างจากโลกอื่นจะถือว่าเป็นคุณถือว่าเป็นโทษอะไรก็ไม่ได้ทั้งหมดเพราะเป็นวัตถุ มันสุดแล้วแต่คนจะใช้ เธอก็ถามต่อไปบอกว่าเห็นนิทานของท่านปู่ บอกว่าคนที่โลกโลกอะไรเขาเรียกเรียกโลกชินโลกโลกที่มีความชนะ หรือว่าดาวหลุมดำ คนในที่นี่มีความสุขมาก ถ้าฟังกันไปก็คล้ายๆกับศาสนาศาสนาพระศรีอาน ที่ตามหนังสือก็เขียนบอกว่าศาสนาพระศรีอานเนี่ยคนไม่มีคนจนมีแต่คนรวย และคนทุกคนก็สวย มีทรัพย์สินมาก บ้านช่องบ้านเรือนลงรถบ้านเรือนโรงทั้งหลายบ้านทรัพย์สินต่างก็ไม่ต้องระวังรักษาไม่มีขโมยขโจร มีความสุข แต่ว่าท่านปู่เล่านิทานเรื่องโลกหลุมดำ คือดาวหลุมดำและโลกชินโลก ไล่ฟังว่าเป็นคนที่มีกรรมบทสิบ และก็มีพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน ก็อยากจะทราบว่าคนในโลกในดาวหลุมดำนี่หลังดาวที่อยู่ที่ดาวหลุมดำมีกรรมบทสิบ ก็คนในศาสนาพระศรีอานเนี่ยใครจะมีสุขมากกว่ากัน ท่านลุงก็บอกว่ามันแตกคนละสถานที่หลานรัก สำหรับดาวหลุมดำนี่เขาคัดคนมาโดยเฉพาะ คำว่าคัดก็ไม่ใช่ดาวคัดคนคัดคนคนคัดตัวเอง คือคนที่มาเกิดที่ดาวหลุมดำนี่ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นมนุษยธรรม ธรรมที่ทำคนให้เกิดเป็นมนุษย์คือหมายความว่าตายจากความเป็นคนแล้วก็เกิดเป็นคน แต่ก็ไม่ได้เกิดในชมพูในโลกชมพู ก็มาเกิดในในในประเทศดาวหลุมดำนี่ แต่เฉพาะที่คนที่มาเกิดที่นี่ก็ต้องเป็นคนหนึ่งมีกรรมบถสิบครบถ้วน รายการที่สองมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน และที่มาเกิดในที่นี้ก็มีจิตใจรัก อยากจะเกิดเป็นคนใหม่ คือต้องคิดว่าการเป็นคนตายจากคนแล้วก็ต้องเกิดเป็นคน จิตใจไม่มีการนึกถึงว่าอยากจะไปสวรรค์อยากจะไปพรหมและอยากจะไปนิพพานอยากจะเป็นคนตามเดิม นี่กำลังกุศลของคนก็คงไม่มีเฉพาะกรรมบถสิบ ไม่มีเฉพาะพรหมวิหารสี่ ต้องมีดีขึ้นไปกว่านั้นมีบุญมากกว่านั้น กำลังที่มีความดีสูงอย่างนั้นสามารถจะไปสวรรค์ก็ได้อยากจะไปพรหมโลกก็ได้ หรือบางคนถ้าจิตใจอาสะอาดอย่างนี้เป็นพื้นฐานก็สามารถจะไปนิพพานก็ได้ แต่คนประเภทนั้นเขาไม่สนใจจะไปภพอื่น คิดว่าการเกิดเป็นคนนี่มันดีที่สุดก็อย่าเลยอยากจะเป็นคนต่อไป เมื่อมีความดีขนาดนี้แล้วมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน และมีกรรมบถสิบครบถ้วนจะเป็นคนในโลกชมพูก็เป็นไม่ได้ คือว่าพวกนี้คำว่าเป็นคนก็หมายความว่าเป็นมนุษย์ แต่ว่าจะเป็นจะเกิดในโลกชมพูก็เกิดไปได้เพราะมีความดีมากเกินไป โลกชมพูนี่เป็นโลกผสม นั่นหมายความว่าคนความชั่วก็มีความดีก็ปรากฏทำทั้งความดีและความชั่ว แต่ว่าโลกดาวหลุมดำนี่ ในที่เรียกว่าชินโลกก็โลกที่เต็มด้วยความชนะชนะความชั่ว ก็มีแต่คนปรารถนาดีเท่านั้น ต้องมีเฉพาะดีเกิดที่นี่ฉะนั้นเมื่อคนประเภทนี้ไม่มีความต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์แท้ๆที่โลกดาวหลุมดำ จุลัยก็ถามว่าก็มนุษย์ในโลกชมพูไม่ใช่มนุษย์แท้ๆหรือเจ้าข้าคุณท่านปู่ ว่าหนูดูลักษณะท่าทางของคนในโลกดาวดาวหลุมดำ ก็มีแขนมีขามีอาการสามสิบสองเหมือนกันแต่งงานมีผัวมีเมียเหมือนกันมีบ้านมีช่องกินและตาแก่แก่ตายเหมือนกัน ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดทำไมจึงไม่เรียกมนุษย์ ท่านปู่ก็บอกว่าคำว่ามนุษย์แปลว่าเป็นผู้มีใจสูง นั่นก็หมายความว่าเขาต้องไม่ทำชั่ว ไม่ละเมิดกรรมบถสิบ ไม่ละเมิดพรหมวิหารสี่ มนุษย์ทุกคนจริงๆมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องปฏิบัติอย่างนี้ สำหรับในโลกชมพูของเรา มีความประพฤติไม่สม่ำเสมอกันไม่ได้คนคนเดียวก็เหมือนกัน คนคนเดียวกันบางครั้งในช่วงเช้าถึงเที่ยงเป็นคนที่มีศีลบริสุทธิ์ มีพรหมวิหารสี่แต่ตอนบ่ายกลายเป็นคนใจร้ายละเมิดศีล ไม่ตั้งใจทรงพรหมวิหารสิบอย่างนี้ก็มี บางคนก็นิยมทำความชั่วมากกว่าทำความดี เห็นว่าคนนี้ก็ทำบุญทำกุศลให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังเทศน์ เป็นคนคร่ำครึ ไม่ทันสมัย ตัวเองทันสมัยทุกอย่างทรัพย์สินมีเท่าไรสะสมไว้เพื่อความร่ำรวย การบริจาคทานเพื่อผลความสุขในวันหน้าไม่มี การรักษาศีลถ้าทำอารมณ์ใจสบายไม่มี การเจริญสมาธิทำให้จิตเป็นสุขไม่มี การเจริญภาวนาเพื่อทำให้ปัญญาผ่องใสไม่มี นี่เป็นคนประเภทนี้มีอยู่ผสมอยู่จึงเรียกโลกนี้ว่าโลกของคนแปลว่ายุ่ง จุไรก็ถามต่อไปบอกว่าถ้าอย่างนั้นคนในโลกชมพูก็มีคติไม่แน่นอน หมายความว่าตายจากความเป็นคนจะเป็นเป็นสัตว์นรกก็ได้เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ได้เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเป็นนิพพานก็ได้ใช่ไหม ท่านลุงก็บอกว่าต้องแยกประเภทกันคนทำความดีไปเสวยผลความดีมีสวรรค์เป็นต้น คนใคร่ครวญถึงความชั่วก็ต้องไปนรกเป็นต้น เธอก็บอกว่าคนทุกคนมีความจำเป็นเรื่องความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่บังคับบางทีเงินจะซื้อกับข้าวก็ไม่มี จะหาของไปแลกเปลี่ยนกับเขาว่ามีก็ต้องตกปลา หาเนื้อหาปลามากินต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนประเภทนี้บางการก็คิดในด้านความดีแต่ถือว่ามีความจำเป็น ท่านปู่ก็บอกว่าถ้าถือว่าการฆ่าสัตว์มีความจำเป็นเพื่อความเป็นอยู่ของตัวเอง เมื่อตายแล้วก็มีความจำเป็นต้องลงนรกเองเหมือนกันไม่มีใครก็ผลักดัน จุไลก็เปลี่ยนเรื่องถามถามว่าท่านปู่เจ้าคะ ในโลกดาวหลุมดำและชินโลก ชินะโลกแปลว่าโลกที่มีความชนะ ชนะจากความชั่วที่มีคติตรงกันข้ามกับกรรมบทสิบ มีคติตรงกันข้ามกับพรหมวิหารสี่ ทรงความดีสองหมดไว้คือพรหมวิหารสี่และกรรมบทสิบ ในโลกโลกนี้มีทรัพย์สินมีเงินมีทองมีแร่ธาตุสำคัญมีบ้างไหม เพราะว่าในนิทานที่ท่านปู่เล่าไว้ ไม่ได้บอกไว้เลย ว่ามีขุมทรัพย์ที่ไหนบ้าง แต่มีแก้วแหวนเงินทองที่ไหนบ้างนี่คอมันแห้ง ท่านปู่ก็บอกว่ามีหลาน หลานจะไปดูและหลานจะนั่งดูตรงนี้ จุไลก็เรียนถามท่านปู่ว่าไอ้การไปดูแต่มันดีกว่า หรือว่าการนั่งดูตรงนี้ดีกว่า ท่านปู่ก็บอกว่านั่งดูตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องเคลื่อนไหว อยากจะดูอะไรตรงไหนมันก็ได้หมด แต่ท่านก็ชี้ดูจุดนี้เป็นขุมของทองคำ เธอก็เห็นทองคำเหลืองอร่ามจุดนี้เป็นขุมของเงิน ก็เห็นเงินแพรวๆจุดนี้เป็นจุดของแก้ว แร่ธาตุต่างๆอธิบายหมดเป็นประเทศเป็นโลกที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุด สิ่งที่ปรารถนามีทั้งหมดทุกอย่าง แล้วท่านให้ดูบ้านทุกๆหลัง คนทุกๆคนที่ก็มีความประพฤติที่มีความเป็นอยู่ บ้านทุกหลังเป็นตึกหมด และภายในบ้านมีเครื่องประดับประดาสวยสดงดงาม ความเป็นอยู่ง่ายๆมีผักเป็นอาหารเป็นภาคพื้น นานๆจะกินเนื้อสัตว์สักที ก็รวมความว่าคนโลกนี้เป็นคนที่มีความสุข จิตใจเพื่อหวังจากการในการเบียดเบียนซึ่งกันและกันก็ไม่มี จุไลก็ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นคนประเทศนี้ ในเมื่อเขามีชีวิตทรงตัวแบบนี้และมันนานแสนนานก็จะตาย อายุไขเท่าที่ทราบจากที่ทานมาว่าอายุไขเขาตั้งหมื่นสองพันปีใช่ไหมท่านหลวงก็บอกว่าใช่ จุไลจุไลก็หันไปถามท่านปู่ใหญ่ว่าท่านปู่เจ้าคะกราบท่านแล้วก็ถาม ถามว่าท่านปู่เจ้าคะ คนในโลกดาวหลุมดำนี่ อยากจะทราบว่าในบัญชีท่านปู่มีไหม ท่านปู่ก็มองหน้าคิดก็นึกก็เลยพูดบอกว่าเอ้หนู เอ็งพูดกับลงเล็กกันมาสบายทำไมหันมาถามลงมาปู่ใหญ่ ผมได้พูดกับปู่เล็กนะ เธอก็บอกว่าเห็นท่านปู่ใหญ่นั่งว่างๆเกรงจะเหงา เธอก็บอกว่าไม่เหงาฟังเจ้ากับปู่เล็กก็คุยกันปู่ก็ฟังเพลินๆดีเพราะเวลานี้ได้พักงาน จุไลก็อยากบอกว่าถ้าถ้าเท่าที่ถามท่านปู่ใหญ่จริงก็อยากจะทราบถึงบัญชี บัญชีของท่านปู่ใหญ่เนี่ยมีนะกับคนทั้งโลกใช่ไหม ท่านปู่ใหญ่บอกว่าไม่ใช่คนทั้งโลกคนทุกโลก ว่าคนทุกโลกที่มีอยู่ในจักรวาลนั้นทั้งหมด จะเป็นโลกดาวหลุมดำก็ดีโลกใหญ่ใกล้เคียงก็ดีโลก มนุษย์โลกที่เธออยู่ก็ดี โลกพระจันทร์โลกพระอังคารโลกพระศุกร์โลกไหนก็ตามที่มันมีคน ที่ไหนมีคนก็ทำความดีก็ทำความชั่วย่อมปรากฏในบัญชีของปู่หมด แต่ก็ถามว่าถ้าอย่างนั้น คนในที่นโลกและโลกดาวหลุมดำที่อยู่ในบัญชีดำของท่านปู่มีไหม ท่านปู่หัวเราะชอบใจ ว่าอีหลานนี่มันฉลาดจริงๆมันรู้ได้ยังไงบัญชีดำบัญชีแดง <coughs> จุไลก็บอกว่าหนูเดาๆเจ้าค่ะ บัญชีดำหมายถึงมืดคืออารมณ์ใจดำท่านปู่ก็บอกว่าไม่มี บัญชีที่บันทึกความชั่วเพื่อจะลงโทษ คนในโลกหลุมดำอันนี้ไม่มีเลย ว่าทุกคนเขาไม่ทำความชั่ว ทางด้านจิตใจบางครั้งอาจจะมัวหมองไม่บ้างนิดๆหน่อยๆย่อมมี คนในโลกหลุมดำจริงๆก็มีสภาพไม่เสมอกันนัก คนที่มีบารมีเคร่งครัดสร้างความดีในมนุษย์โลกก่อน ตั้งใจทำความดีอย่างเคร่งครัดไปเกิดในโลกหลุมดำก็มีความปกติในการปฏิบัติธรรมสองหมวดคือพรหมวิหารสี่กับกรรมบถสิบ บางคนที่ปฏิบัติกระพ้องกระแพร่ง นั่นก็หมายความอยู่ในโลกมนุษย์ความชั่วก็มีความดีก็ปรากฏ แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าทำความดีจะนิยมประพฤติปฏิบัติในในในกรรมบถสิบ และจิตใจน้อมอยู่ในพรหมวิหารสี่อย่างนี้เป็นปกติแต่ก็เผลอบ้าง บางครั้งก็เผลอบางครั้งก็ไม่เผลอบางครั้งก็ทำได้บางครั้งก็พลาด แต่ว่าเวลาจะตายจิตใจคิดถึงคุณธรรมทั้งสองกลุ่มนี้และจิตใจตั้งตั้งไว้ว่า ถ้าตายจากความเป็นคนอะไรขอเกิดเป็นคนใหม่ให้มันรวยกว่านี้ให้มันสวยกว่านี้ให้มีความสุขมากกว่านี้ คำว่านี้หมายถึงทวงโลกชมพู คนประเภทนี้ตายจากโลกชมพูแล้วก็มาเกิดในโลกดาวหลุมดำฉะนั้นคนประเภทนี้เวลาปฏิบัติความดีในสองหมวดก็พร่องก็แพร่งไปบ้างคือทำแบบบางครั้งก็มีการฝืนๆใจนิดหน่อย ไม่เรียบร้อยนักแต่จิตเป็นสุขปฏิบัติแบบดิ้นรนนั้นมีมาก หมายความมีความสบายใจเพราะอาศัยกรรมบถสิบกับพรหมวิหารสี่นี่เวลานี้มากกว่าจิตใจกระพร่องกระแพร่ง ก็ถือว่าคนในโลกนี้มีกำลังใจไม่เสมอกันนักนั่นก็หมายความปฏิบัติในกรรมบถสิบอย่างเคร่งครัดนั้นมีอยู่ อย่างกลางมีอยู่อย่างอ่อนนั้นมีอยู่แต่ไม่พลาด จุไลก็ถามท่านปู่ใหญ่ต่อไปว่าคนทั้งทั้งโลกนี้ถ้าตายแล้วจะไปไหน ท่านปู่ก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าตายแล้วจะไปไหนเนี่ยก็มันเป็นเรื่องของกำลังใจของแต่ละคน เพราะว่าโลกนี้จริงๆแล้วเขาปฏิบัติความดีเต็มอัตรา นั่นคือหมายความมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนนี่มันมีความดีทุกอย่าง ศีลก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็ฉลาด แต่ว่าคนก็ต้องอาศัยบารมีถ้าบารมียังไม่แก่กล้าจริงๆแต่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ส่วนใหญ่จริงๆเขาจะไปเกิดบนสวรรค์ก่อน เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้าง จุไลก็ถามว่าพรหมต้องอาศัยฌาน และคนในโลกนี้มีฌานนะเจ้าค่ะ ท่านปู่ก็บอกว่าการที่เขาทรงความดีเป็นปกติอย่างเคร่งครัดนั่นเป็นฌานในพรหมวิหารสี่ กับฌานในศีลานุติกรรมฐานกรรมบทสิบก็คือศีล ถ้ากำลังใจเป็นฌานเขาตายเพราะอาศัยฌานเป็นพื้นฐานเขาก็ไปจะเกิดในพรหมโลก นายจุไลก็ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะกลับมาเกิดในมนุษย์โลกในโลกชมพูอีกไหม ท่านปู่ก็ตอบว่าคนที่ต้องกลับมาจากโลกชมพูก็มีเยอะมีไม่น้อยเหมือนกัน เพราะกำลังบุญของคนทุกคนจะไม่เสมอกัน บางคนก็ไปสวรรค์เรื่อยไปไปพรหมโลกแล้วไปนิพพานเลยอย่างนี้ก็มีมาก บางคนก็ต้องหวนกลับมาสู่โลกชมพูอีก แต่บางท่านไม่กลับเฉพาะโลกชมพูเลยลงนรกไปก็มี จุไรก็ถามว่าในเมื่อเขาทำความดีทุกอย่าง ยังในกรรมบทสิบแล้วก็พรหมวิหารสี่ไม่น่าจะ ไปเกิดในยมโลก หรือไม่น่าจะลงนรกท่านปู่ใหญ่ก็บอกว่าอาศัยกรรมเก่าหลานรัก ขณะที่เขาก่อนจะตายเขามีทั้งความชั่วก็มีความดีก็ปรากฏ แต่เวลาก่อนจะตายจริงๆใกล้จะตายเขาทรงพรหมวิหารสี่และทรงกรรมบทสิบ บนตัวนี้มีความเข้มแข็งนำเขาไปสู่โลกหลุมดาวหลุมดำก่อน ถ้าอยากเกิดเป็นมนุษย์ พ้นจากดาวหลุมดำแล้วเขาก็เขาก็ไปเกิดบนสวรรค์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างและเป็นพรหมบ้าง ตอนนี้เมื่อบุญบารมีอันนั้นหย่อนลงเวลาที่เขาเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้เป็นพรหม ไม่สั่งสมบารมีต่อมีความสุขและเมาในความสุข เมื่อบุญความดีขาดตอนตอนนี้ต้องลงมาโลกชมพู และก็มีหลายๆคนเพราะอาศัยบาปเก่าสนับสนุนให้ผลอย่างแรง พุ่งเหลาจากพรหมจากเทวดาจากนางฟ้าลงนรกทันทีก็มีเยอะ เพราะว่าคนที่ไปที่นี่ไม่ใช่บริสุทธิ์มาตั้งแต่ต้นเสมอไป จุไลฟังท่านปู่ทั้งสองแล้วก็รู้สึกขอบคุณท่าน ก็ถามท่านปู่ต่อไปว่า หลังจากนี้ไปแล้วท่านปู่จะมีการสอบสวนอะไรไหม ท่านปู่ก็บอกว่ามีเธอก็ถามว่าคนที่มาคอยการสอบสวนของท่านปู่นี้เป็นคนที่มีโทษทุกคนหรือเปล่า ท่านปู่ก็บอกว่าทุกคนก็ทำทั้งความดีและความชั่วจึงต้องสอบสวนกัน ถ้าใครนึกถึงความดีได้ก่อนก็ไปสวรรค์ ใครนึกถึงความดีไม่ได้เลยนึกได้แต่ความชั่วอย่างเดียวยอมรับความชั่วอย่างเดียวก็ไปอบายภูมิไม่ใช่หน้าที่ของปู่จะส่งไป <coughs> เป็นกฎของกรรมของเขาจะส่งไป จุไรก็ถามต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นเวลาที่ท่านปู่จะทำการสอบสวนถึงหรือยัง ท่านปู่มองดูเวลาก็บอกว่าถึงแล้วหลานท่านปู่ก็ปู่ทั้งสองเขาทำงานต่อไป จุไรก็ลาท่านกลับอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นนั้นว่าเทปนี้เป็นเทปปิดรายการและหน้านี้เป็นหน้าปิดรายการหนังสือฉบับนี้คือหนังสืออันเล่นเล่มที่สิบสอง เรื่องราวต่างๆที่เป็นมาทั้งหมดเป็นเรื่องนิทานของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอ่านก็ดีฟังก็ดี คอยนึกว่าฟังนิทานอ่านนิทานก็แล้วกันตอนนี้ไปขอลาทุกท่านขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี